สดใหม่ถูกต้องและชัดเจน ข่าวสารรอบเมืองอยุธยาเพื่อชาวอยุธยา ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่อง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องนะครับกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สองของเดือนนะครับจะเป็นของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเราไปดูกำหนดการปฏิบัติราชการของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันอังคารที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันครับ นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในช่วงเช้านะครับประธานจัดกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในและในเวลาถัดมานะครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากสจครั้งที่สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับณห้องประชุมบึงพระรามชั้นหนึ่งอาคารสี่ชั้นศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญ กุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและสมเด็จบูรพมหากษัตริย์ธิราชและพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามนะครับณอุโบสถวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายประทีปการมิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับช่วงเช้านะครับร่วมกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณศูนย์ประวัติศาสตร์ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระปฐมมหาบรมชนกและสมเด็จ บูรพมหากษัตริย์ธิราและพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามณอุโบสถวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านถัดไปนะครับนายกกชัยหลายฉายรัศมีกุลนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและในช่วงเช้านะครับร่วมกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเวลา สิบนาฬิกานะครับลงพื้นที่ติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับณสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคกลางตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นายไพรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับร่วมกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใน เวลาถัดมานะครับเป็นประธานการประชุม ปรึกษาหารือกำหนดมาตรการและแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายบนเส้นทางการคมนาคมกรณีบรรทุกน้ำหนักเกิน วัสดุตกหล่นและฝ่าฝืนกฎหมายนะครับณห้องประชุมอยุธยาชั้นสามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและท่านสุดท้ายนะครับนายธีรศักดิ์โฉมสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลา เจ็ดนาฬิการ่วมกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประวัติศาสตร์อยุธยาตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นกำหนดการปฏิบัติราชการของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับต้องสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกครั้งนึงครับก็วันนี้เราได้เกียรตินะครับรับเชิญจากพี่อ้อมนะครับจันประภามีไม่จนนะครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะครับจากกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะดิฉันจันทภามีเมจนพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะรับผิดชอบเรื่องของงานยาเสพติด
ครับ
To be number one ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับพี่อ้อมวันนี้เราเรียกว่าเราเราก็มีโครงการดีๆของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและร่วมกับหลายๆองค์กรใช่ไหมครับพี่อ้อม
ค่ะวันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนนะคะ
ครับ
ซึ่งเราได้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราอะค่ะมุ่งมั่นดำเนินการนะคะหรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าโครงการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ค่ะซึ่งทุกคนคงคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ
ครับ
พี่จะเท้าความนิดนึงว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะมุ่งมั่นดำเนินงานเรื่องของ To be number one เนี่ยมาอย่างจริงจังต่อเนื่อง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะเราดำเนินการกันมานะคะโดยมีนโยบายดำเนินโครงการ To be number one เนี่ยให้หน่วยงานทุกภาคส่วนใช้เป็นแนวทางในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเด็กและเยาวชนโดยใช้หลักการดำเนินงานก็คือว่ายึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางค่ะก็ใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนานะคะเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนโดยได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานทุกภาคส่วนเลยค่ะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเป็นอย่างดีค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเยาวชนและเด็กนะครับก็เป็นกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับของประเทศของเรานั่นเองนะครับพี่อ้อม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากให้พี่อ้อมแนะนำอีกนิดนึงนะครับว่า To be number one เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็เป็นอย่างไรครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะ To be number one เนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจังหวัดของเราเนี่ยเป็นจังหวัด To be number one นะคะ
ครับ
ได้รางวัล ระดับประเทศนะคะ ก็คือได้ตอนนี้คืออยู่ในช่วงรักษามาตรฐานระดับเงินปีที่สองแล้วนะคะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ให้ความสำคัญแล้วก็อ่าแล้วก็เข้าไปนำเสนอผลการดำเนินงานของจังหวัดเราเนี่ยที่ในระดับประเทศนะคะ ก็ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ ซึ่งจะมีการนำเสนอผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกปีนะคะ ปีนี้ก็จะมีในช่วงสิบวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองทองธานีค่ะ เราจะไปรักษามาตรฐานจังหวัด To be number one ระดับเงินปีที่สองนะคะในในปีนี้นะคะ จริงๆแล้วผู้ว่าราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราอะค่ะก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ
ครับ
To be number one นะคะระดับจังหวัดนะคะ โดยให้หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานครั้งนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือท่านมีประกาศเป็นประกาศของจังหวัดเลยนะคะ ประกาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เรื่องนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one นะคะ ซึ่งอยากจะบอกให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประกาศของจังหวัดเรานะคะ ทุกคนหรือเยาวชน หรือว่าผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ จะได้รับทราบพร้อมๆกันเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะประกาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่อง To be number one ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ให้ประกาศนี้ไว้ว่าข้อหนึ่ง
ครับ
การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นวาระของจังหวัดค่ะ ข้อสองทุกอำเภอขับเคลื่อนการดำเนินงานอำเภอ To be number one นะคะแล้วต้องมีคำสั่งระดับอำเภอครบทุกทั้ง สิบหก อำเภอเลยนะคะ ข้อสามให้ทุกภาคส่วนสวมเสื้อสัญลักษณ์ To be number one ทุกวันพุธ ข้อสี่เยาวชนอายุระหว่าง หกถึงยี่สิบสี่ ปี ทุกคนเป็นสมาชิก To be number one ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สี่ ห้า เด็กและเยาวชนมีความรู้เรื่องยาเสพติดและมีทักษะชีวิตในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ข้อหกมีศูนย์เพื่อนใจ To be number one เป็นสถานที่ปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว มีระบบป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง ครอบคลุมทุกพื้นที่และต่อเนื่อง ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อเจ็ด ผู้เสพหรือผู้ติดยาเสพติดได้รับการรักษาทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
ครับ
และเป็นสมาชิกของโครงการใครติดยายกมือขึ้นนะคะ ก็ผู้ปกครองของเราก็สบายใจได้ส่วนหนึ่งนะคะ ว่าเยาวชนเราเมื่อเราได้ ให้เยาวชนเราไปโรงเรียนหรือว่าไปสถานที่ที่ ในสถานศึกษาต่างๆเนี่ยเรามีระบบการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ให้ลูกหลานของเรานะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายการใช้นะคะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเห็นความสำคัญของทุกภาคส่วนเลยนะครับ และ To be number one เนี่ย อ่า ยังมีการลงลงนามบันทึกความเข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การที่เราจะให้ผู้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะให้ความสำคัญแล้วก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะคะเรามีการจัดทำพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เนี่ยโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เพื่อร่วมขับเคลื่อนและดำเนินงานตามนโยบายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะระหว่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะก็แล้วก็ทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับ เอ็ม โอ ยู กับท่านในอำเภอทั้งสิบหกอำเภอด้วยนะคะเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนค่ะ
ครับ แล้วถามพี่อ้อมนิดนึงครับ พี่อ้อม เอาเป็นเราเรียกว่าแบบรวดเร็วทันใจดีกว่า <laughs> แล้วก็ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ ค่ะจากที่เราทำงานกันอย่างต่อเนื่องเนาะอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเราได้ทำงาน To Be กันมาต้อง ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะผลสำเร็จของการดำเนินงานเนี่ยเป็นที่พอใจค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
เรามีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นเรือนจำคุมประพฤตินะคะหรือว่าศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสถานพินิจเนี่ยเราจัดตั้งชมรม To Be Number One ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีชมรม To Be Number One รวมทั้งหมดเลยเนี่ยสองร้อยสี่สิบแปดชมรมมีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One หนึ่งร้อยสี่แห่งนะคะก็อยากจะเชิญชวนด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนไหนหรือว่าชมรมชุมชนนะคะหรือว่าสถานประกอบได้สถานประกอบการใดนะคะที่อยากจะจัดตั้งชมรม
ครับ ประกอบการ
To Be Number One เนี่ยสามารถติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้เลยเราจะเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะแล้วก็ให้หน่วยงานของท่านเนี่ยจัดตั้งชมรมได้อย่างเข้มแข็งเลยค่ะขอให้ไว้ใจทางสาธารณสุขเรานะคะเรายินดีที่จะเข้าไปช่วยนะคะ
แล้วก็ อย่างที่พี่อ้อมเกริ่นไป พูดคุยกัน เรียกได้ว่าพูดคุยกันเป็นเบื้องต้นว่า
ค่ะ
มหกรรม To be Number One เนี่ยครับ ระดับประเทศเนี่ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับ จะร่วมเข้าประกวดหรือว่า รักษามาตรฐานมี มี มีอะไรบ้างครับ
อ๋อค่ะก็จริงๆแล้วนะคะโครงการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนนะคะ To Be Number One ของเราเนี่ยมีการประกวดนะคะจากจังหวัดนะคะก็ก้าวเข้าสู่ระดับภาคนะคะพอระดับเราผ่านระดับภาคแล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่ระดับประเทศซึ่งในการแข่งขันระดับภาคระดับประเทศเนี่ยเรามีอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะเรามีเรื่องของการแข่งขันไอดอลนะคะระดับภาคแข่งที่ชลบุรีแล้วก็เข้าสู่ระดับประเทศที่
ครับ
เจ เจ มอ นะคะผ่านไปแล้วแล้วก็จะมีการแข่งขันแดนเซอร์ไซค่ะมีสามรุ่นด้วยกันนะคะจะมีรุ่น junior รุ่น Pre-Teenage รุ่น Teenage ค่ะซึ่งแข่งขันระดับภาคที่ชลบุรีเหมือนกันแล้วก็แข่งขันระดับประเทศที่เดอะมอลล์นะคะงามวงวานผ่านไปแล้วและครั้งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยค่ะการนำเสนอผลงานชมรมนะคะชมรมของเราที่ผ่านระดับภาคเข้ามาสู่ระดับประเทศที่บอกไปข้างต้นว่าเราจะแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งวันที่
ครับ
สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ หกสิบหกที่จะถึงนี้นะคะ
หกสิบหก
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องนำเสนอผลการดำเนินงานด้วยตนเองด้วยนะคะ จังหวัดของเราเนี่ยเข้ารอบชมรมอยู่หกชมรมด้วยกันซึ่งเยอะมากนะคะ
ครับ
ในเขตสุขภาพที่สี่นี้เราเยอะที่สุดเลยนะคะ
เรียกได้ว่าหลายชมรมก็เข้าไป
ใช่ค่ะ ถือว่าเราประสบความสำเร็จใช่ค่ะ
สู่รอบข้างในใช่ไหมครับ
คือผู้ผู้ใหญ่ของเราเห็นความสำคัญไงคะ เราก็เลยทำให้ชมรมของเราเนี่ยเข้าสู่ระดับประเทศได้เยอะมากนะคะ จังหวัด To be number one พระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ จะรักษามาตรฐานระดับเงินปีที่สองค่ะ
ครับ
แล้วก็สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รักษามาตรฐานระดับเงินปีที่หนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็สามศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนพระนครศรีอยุธยา อันนี้เก่งมาก รักษามาตรฐานระดับทองปีที่สองนะคะ แล้วก็ชมรม To be number one โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ค่ะ รักษามาตรฐานระดับเงินปีที่หนึ่ง โรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์รักษามาตรฐานระดับเงินปีที่สองนะคะ และโรงเรียนบางปะหันค่ะ รักษามาตรฐานระดับทองนะคะ ปีที่สองนะคะ ก็ทั้งหกชมรมนี้เราจะต้องไปโชว์ศักยภาพนะคะของคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ
เป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดที่เมืองทองธานี อยากให้ผู้ใหญ่นะคะผู้เจผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แล้วก็ เด็กๆนะเยาวชนของเราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เชิญชวนเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เด็กรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ สนุกสนานกับการกิจกรรมเหล่านี้ทำให้เขาห่างไกลจากยาเสพติดได้ค่ะ
ครับ พี่อ้อมครับอีกนิดนึงคือว่าจังหวัดของเราได้ข่าวว่าจะมีมหกรรมใช่ไหมครับหรือว่าการประกวดการแข่งขันต่างๆอยากให้พี่อ้อมเชิญชวนนิดนึงว่า
อืม ค่ะ
กิจกรรมมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็แต่ละประเภทน้องๆหรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าจะร่วมการแข่งขัน
ค่ะ
ต้องทำอย่างไรบ้างหรือว่าเกณฑ์อะไรคร่าวๆได้เลยครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะ
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ เลยจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดขึ้นนะคะ
ครับ
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ อันนี้คือนายทุนนะ ขออนุญาตบอกนายทุนนะคะท่านสนับสนุนนะคะ กิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะ ที่ทำให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะคะท่าน
เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ และท่านก็ไปนำเสนอผลการดำเนินงานด้วยตนเองกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ เวลา ระดับประกวดระดับภาคและระดับประเทศนะคะ ท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็มีการจัดการประกวด เขาเรียกว่ามหกรรมนะคะ มหกรรม To be number one ในงานต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งจะจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี และในปีนี้ค่ะ จัดวันที่วันจันทร์ที่
ครับ
ยี่สิบหก นะคะ วันจันทร์
ที่ไหนครับพี่อ้อม
วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่วันนี้ อ่าค่ะปีนี้ดีหน่อยนะคะ
ครับ
อากาศเย็นนะ <laughs> มีแอร์ด้วยนะคะ จัดที่เดอะฮอลล์ค่ะ อยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ
ครับ
ที่ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมอยู่สามอย่างนะคะ ในส่วนของ To be number one ช่วงเช้านะคะ แต่ช่วงบ่ายก็จะเป็นเป็นการ ประกาศเป็นการปฏิญาณตนนะคะ เรื่องของการวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะคะ กิจกรรมมีทั้งสองช่วง มีช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้านะคะก็จะเป็นกิจกรรมการประกวด To be number one ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะประกวด To be number one Teen Dancer Side อยุธยาแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
สองพัน สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นหนึ่งในโครงการเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการ To be number one นะคะ ซึ่ง ที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องยาวนานมา ยี่สิบเอ็ด ปีเลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่เปิดความคิดของคนรุ่นใหม่ค่ะ รวมพลังต้าน ยาเสพติดนะคะ โดยการเต้นนะคะ อย่างสร้างสรรค์กับการแข่งขัน To be number one Teen Dancer ครั้งนี้นะคะ สมาชิกในทีมเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด สิบสองถึงยี่สิบ คนเราจัดการแข่งขัน
ครับ
สาม รุ่นค่ะ รุ่นที่หนึ่งนะคะ เป็นรุ่น junior ค่ะ อายุ หกถึงเก้า ปีนะ ก็คือแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเต้นกันนะคะ แล้วก็ Pre-Teen Age นะคะ อายุ เก้า ปีขึ้นไปถึง สิบสี่ ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็รุ่น Teenage ค่ะ อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปถึง ยี่สิบสอง ปีนะคะ กำหนดอายุนะคะต้องเป๊ะนะคะ เพราะว่า เราก็ต้องเผื่อไว้สำหรับการแข่งขันระดับภาคด้วย เราจะครบบริบูรณ์ได้ในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ห้ามเกินนะคะ แต่เด็กน้อยๆสามารถ แข่งรุ่นใหญ่ได้ แต่แต่เราจำกัดอายุคนที่อายุเยอะนะคะก็คือ
ไอ ครับ
ถ้ารุ่นถ้ารุ่น junior หกถึงเก้านะคะ รุ่น preteen เก้าถึงสิบสี่ รุ่น teenage สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ปีค่ะ เงินรางวัลนะคะสูงมากนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นการ เมื่อเราแข่งขันได้ผู้ที่ชนะเลิศแล้วเนี่ย ผู้ที่ชนะเลิศนะคะ จะต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ไปแข่งขันระดับภาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ
ครับ
เราจะให้เงินบำรุงทีมนะคะ เพื่อไปฝึกซ้อมเนี่ยทีมละ สองหมื่น เลยนะคะ
ครับ
เป็น ผู้ที่เป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะ
และกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมอะไรครับพี่อ้อม
กิจกรรมเรามีสามกิจกรรมเนาะเมื่อกี้นี้ก็คือ Dancersize ไปแล้วหนึ่งอย่าง อย่างที่สองของเราก็คือการประกวดไอดอล
ครับ ไอดอล
อ่าไอดอลนะคะ ก็จะเป็นแบ่งเป็นหญิงชายนะคะไอดอลหญิงไอดอลชาย
ครับ
ซึ่งไอดอลของเราเนี่ยก็ สามารถแข่งขันได้นะคะ ก็คือสมัครมาได้เลยนะคะ เรารับเรารับไม่อั้นนะคะ <laughs> ไม่ไม่อั้นนะคะ ก็คือให้เด็กๆวัย teenage เนี่ยมาแสดงศักยภาพทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ คัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดชายสี่คนหญิงสี่คนนะคะ
ครับ
ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับเงินรางวัลนะคะ สองพัน บาท พร้อมสายสะพายไอดอลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คือแบบว่าถ้าผู้ปกครองเห็นแววลูกเรามีความสามารถหรือว่าคุณครูเห็นนักเรียนที่มีความสามารถก็สามารถส่งประกวด
ใช่ค่ะ ร้องได้เต้นได้นะคะ แล้วก็มาร่วมสนุกกันนะคะ ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนที่มาร่วมแข่งขันเรามีค่าน้ำมันให้นะคะ
ครับ
เราไม่ใช่เราค่ะ ทางอบจนะคะ ทาง
ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีค่าน้ำมันลดให้นะคะ ก็ เดินทางมาร่วมสนุกกันหรือมาดูกิจกรรมต่างๆนะคะที่ที่งานของเรานะคะ
ครับ
อีกกิจกรรมหนึ่งค่ะเป็นกิจกรรมประกวดชมรมนะคะประกวดชมรมของเราก็จะมีสามอย่างด้วยกันชมรมของเราจะมีชมรมในชมรม To Be Number One ในชุมชนนะคะ
ครับ
ชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาแล้วก็ชมรม To Be Number One ในสถานประกอบการค่ะใครได้เป็นตัวแทนของจังหวัดจะได้รับเงินสนับสนุน สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะคะเงินรางวัลสูงมากนะคะในกับการประกวดครั้งนี้ที่สูงมากเพราะว่าเราจะให้ทีมที่เป็นตัวแทนจังหวัดเนี่ยนำเงินก้อนนี้นะคะเป็นเป็นทุนการศึกษาก้อนนี้ไปสนับสนุนไปสนับสนุน
ครับ ครับ
ไปเตรียมพร้อมนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมแข่งขันในระดับภาคในปีหกเจ็ดเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราค่ะ
ครับ เรียกได้ว่า มีหลากหลายกิจกรรมเลย แล้วก็กิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมอะไรครับ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะ To be number one อ่าสามอย่างแล้วนะคะก็คือ
อ๋อก็คืออ่ะ
Dancer Style Idol แล้วก็ชมรมนะคะแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะเรามีบูธนิทรรศการ
ใช่ ครับ พลาดไม่ได้เลย
หน้างานค่ะบูธนิทรรศการนี้จากหลายหน่วยงานนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็น สถานศึกษานะคะเป็นสถานประกอบการนะคะหรือว่าเป็น พัฒนาพัฒนาชุมชนพัฒนาการพัฒนาชุมชนนะคะหรือว่า หน่วยงานต่างๆค่ะที่เป็นหน่วยงานหลักๆของทาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราไปตั้งบูธด้วยในส่วนสาธารณสุขของเราก็มีแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ
ครับ
ใครเดินไม่เมื่อยนะคะเราก็ไปคลายเครียดได้โดยมีนวดกดจุดนวดฝ่าเท้านะคะแพทย์แผนไทยของจังของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของของเราเนี่ยก็คือเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมบูธนิทรรศการครั้งนี้ด้วยนะคะรับรองได้งานนี้ใหญ่มากนะคะแล้วอยากให้เชิญชวนทุกท่านนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมถึงแม้เราจะไม่ได้ไปประกวดนะคะเราก็ไปเชียร์ลูกเชียร์หลานเรานะคะแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะไปดูว่าเขาทำกิจกรรมกันยังไงนะคะที่จะทำให้เรามีการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนของเราได้กิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพของเยาวชนเรานะคะไปร่วมกันสนุกกันนะคะในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะคะเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ มีอะไร เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็หลายๆภาคส่วนนะครับ ให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริม
ค่ะ
ให้เยาวชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างไกลยาเสพติดนะครับ ก็
ค่ะ
ฝากกิจกรรมดีๆไว้นะครับ แล้วก็โครงการของ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆและโครงการดีๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ใครหลายๆท่านนะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเออ To be Number One ของเรามีอะไรบ้าง หรือว่ากิจกรรมอะไร เด็ดๆดีๆเด็ดๆนะก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาของช่วงเวลาของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็หมดลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน วันอังคารนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สองนะครับ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ